ลงดีพี่ไหน
ไปอ่ะ
ไปเปลี่ยนอาชีพ
มึงเอาไปเปลี่ยนดิ
อะไรผมจะไปเปลี่ยนรถ
เปลี่ยนเป็นนักบินนะ
นักบินอวกาศ
มาไอ้ลุงตู่มึงมาเปลี่ยนอาชีพดิ
ต่อพี่
เฮ้ยข้าคนละคันเลยจะเป็นไงวะ
โอ้โหไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้วชนกันมั่วซั่วหมดอ่ะ
เออ
คันเดียวไปสองคนด้วย
คนละคันไม่มั่วนะเว้ยที่บิน
มั่วยังไงก็ชนกันแน่นอน
สามคันไป
ดีเลือดหน่อยลุงแบงค์
ดีที่ไหนอะแดง
เนี่ยในวงเนี่ยไม่
มายังอะ
ในวงต่อยอ่ะหน้าสวนนะ อย่าลืมกดตังค์กันไปด้วยเด้อ มันเสีย
เบิกเท่าไหร่วะเบิกเท่าไหร่วะ
นายไปไงอะ
ฮะ
เดี๋ยวเออแล้วกูไปไหน
ไปก่อนไปก่อนไปรีเลือดก่อน
เฮ้ยเอ้า
กวาดให้หมดกวาดให้หมด เฮ้ยอย่าจอดรถตรงนี้สีแดงไม่ได้ เข้ามาแบงค์เข้ามา
ผ่อนไปเท่าไหร่10,000นะ
กดหนึ่งพอดี
ไอ้เหี้ยหมัดไฟทำไมกูติดข้างเดียวอีกวะ
100,000ไม่ได้เหรอไม่มีตังค์เลยนะ
มันก็เป็นห้าพอคนกันเอง
รับกูหน่อยดิเฮ้ย
3 นาทีมัน100,000เลยเหรอ
เดี๋ยวขายกัน90,000 95,000ประมาณเนี้ย
เฮ้ยถ้ามัน5 นาทีขอขายกัน90,000 95,000ได้อันนี้นายแค่3 นาทีเอง ถ้ามัน5 นาทีนายขาย
ปกติผมขาย95,000นะครับเขาซื้อ
อ่า
อันนั้นคนไม่รู้ราคา
เอาไหมตกลง
ลูเปอร์ไหนลูเปอร์
มา
95,000โอเค
ไอ้เงาเยอะ
กำลังไปเบิกรถพี่
อ่าฮะ
มานี่แล้วพี่รออะไรอ่ะ
เอ้ยมึงรับกูด้วย
รอลุงแบงค์เข้ามารีเลือดหน่อยมาต่อยหน่อย
ไม่เดี๋ยวไปกับพวก
ให้นั่งขีดต่อยก็ได้น่ะ เออน่ะแต่ก็
ลุงแบงค์มารับหน่อยครับ
โอเคได้
ขีดแกแล้วพี่
คุณตำรวจคุณตำรวจมีคนขี่รถขึ้นมาเนี่ยคุณตำรวจ
แตกยังอ่ะ
ไม่แตก
มาเดี๋ยวกูจัดให้
เออไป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 แบงค์ดีอะไป ขอบคุณนะมานั่งเสือก อันนาชีไปอยู่แบ็คแจ็คนี่ว่ะ ไปไหนอะลุงแบงค์
เบิกรถไง
เอากลัว
เนี่ยเดี๋ยวเบิกรถ3ไงได้ไปด้วยกัน ลูเปอร์มันช้า
ไอ้ลูเปอร์มึงไปไหนเนี่ยมึงหลับหรือเปล่า
โอ้พี่ไม่เห็นผมจริงเหรอ
ไหนวะ
อยู่กับพี่น็อตเนี่ย
โอ้โหกูอยู่นี่กูเคว้งอยู่คนเดียวเนี่ย
เดี๋ยวเจอด่าน ที่นั่ง5กับ6มันยิงได้ไม่ใช่เหรอลุงแบงค์
อะไรนะ
มันก็ยังยิงได้เหมือนเดิม
อ้าวรับกูหน่อย
กำลังไปกำลังไป
พี่น็อตไม่เข้าดีแต่พี่น็อต
คดีที่อะไรคุยกับ อันนั้นก่อนแม่กูก่อน
มาร์ตี้นอตตี้ไปไหนวะเครื่องบินอะ
อ๋อ
กูว่าอยู่ดีๆเนี่ยกูไม่ได้ไปไหน
ไม่เครื่องบินไปทางไหนพี่ ลุงแบงค์เขาอยู่ในเกมลุงแบงค์
อ้างไงไอ้ควาย
ก็ลุงแบงค์ถามผมไม่ผิด พี่น็อตควักปืนยิงดิ
ไปไป เดี๋ยวพาลุงขึ้นเครื่องบินหน่อย แหงแหง
พี่โอเขาอยากจะเล่นนะน่ะ
นี่แหละเวรกรรมตามทันมันก็อย่างนี้แหละ
ใช่ใช่ทิ้งแก๊งใช่ไหมลุงแบงค์
ใช่ใช่ แต่ก่อนเป็นคนไม่ดีด้วยโอมอะ
ทำไมอะลุงแบงค์
แต่ก่อนนิสัยไม่ดีไงชอบเล่นอะไรที่เป็นช่วยเหลือผู้เล่น
อ๋อ
เล่นโปรแกรมช่วยเหลือเออ ผมหน้า โดนไปซะ
เดินปลดแบนให้มันของหายปลดของหายหายหมดป่ะลุงแบงค์
ไม่มันโดน FiveM มันไม่โดนของที่ไซเบอร์บอก
อ๋อ
ไหนวะไปยังไงตรงไหนวะต้องไปตรงนู้นเลยปะ
ต้องลงไปข้างล่างอะลุงแบงค์ พี่น็อตไปไงต่ออ่ะ
ก็ไปหาดิมันมีจุด mark อยู่อะ
เอ้า
เออลงข้างล่างอะเออลงไป ขี่ไปเลยขี่ตรงไป
พี่น็อต
โอ้กูขับเองกูขับเองใครวะน่ะ
ลุง
ตัวเองตัวเองฮัลโหล
<laughs> ลุงแบงค์ขับเอง พี่น็อตผับใกล้เปิดแล้ว
ไม่หันหลังถอยหลังถอยหลัง
ถอยหลัง
เปิดไม่ไปไม่ไป
เฮ้ยเขาขับเป็นแบบผู้ดีไง
ไปชมวิว
อ๋อขับรถตรงเลนใช่ป่ะ
<laughs> พี่น็อตผับใกล้เปิดแล้วเนี่ย
เนี่ยเข้าเนี้ยเข้าเนี้ยก็ได้เนี่ย
ไหนวะ
ก็เนี่ยข้างหลังเนี่ย
แต่ข้างหน้าไม่ใช่เหรอจุดมันอยู่ข้างหน้าไม่ใช่เหรอแบงค์
อะไรนะครับพี่
โอ้โห
<laughs> เอ้ยไม่ได้ยิน
ใช่ใช่เรียกแบงค์
ไม่ได้ยินใส่หูฟังอยู่
ลุงแบงค์ทางนี้เหรอ
ติดกว่าแล้ว
กำลัง
ประตูมีนะไม่เข้าประตูนะ
จะขโมยเครื่องบินกันอยู่พี่
เออ ไปเลย
ครับผมครับผม
อีกยอดเลยอะ
เฮ้ยแล้วมันเบิกเท่าไหร่เนี่ยใครเคยเบิกบ้าง
นั่นแหละดิ
ลุงตู่เบิกเท่าไหร่อ่ะพี่น็อตเบิกเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้อ่ะลองเบิก
เบิกตรงนี้เหรอ
ใช่
โอเคโอเค
ต้องไปเปลี่ยนชุดก่อนมั้งหรือไงไม่ต้องเปลี่ยนวะ
ไม่ต้องไม่ต้องเปลี่ยนไอ้เฮียนั่นยังไม่เปลี่ยนเลยเมื่อกี้เอาแล้วกูไม่ลงอ่ะ
ไม่ได้เปลี่ยน
ไม่ใช่นี่ชุดทำงาน
ตรงนี้ชุดทำงานแล้วเบิกตรงไหนวะ อยู่นี่อยู่นี่ เบิกตรงไหนอะ
พี่ก็เปิดไมค์ถามพี่น็อต
ได้ไหมลงแบงค์เบิกได้ไหม
เบิกไม่ได้เหมือนกันชุดทำงานชุดทำงานเบิกไม่ได้
น็อตเบิกตรงไหน
อ๋อ
หรือลองใส่ชุดทำงานก่อนดีวะ
ใส่ชุดทำงานสิ ก็เข้างานสิ
ไม่น่าเกี่ยวนะ
เอาพี่น็อตก็เข้างานสิ
ไม่กูไม่ได้เปลี่ยนอาชีพมา
อ๋อ เข้างานสิ เข้างานเฮ้ยเราไปไหน
เออใช่ต้องใส่ชุดทำงานก่อน
เอาเบิกตรงนี้มั้ง
เอาใช่เหรอ
ใช่
แถวเนี้ยข้างหน้า
เออ
เออวะ
เออเนี่ยมาแล้วลุงแบงค์
เปลี่ยนชุดแบบเปลี่ยนชุดธรรมดาก่อน
ไอ้ลูเปอร์มึงก็เปลี่ยนอาชีพแล้วเหรอ
ได้เปลี่ยน เป็นลุงแก่เลย
เอ้ยไอ้เหี้ย
เอ้ยลุงแก่จริงๆอ่ะ
เพิ่งเบิกอย่าเพิ่งเบิกนะบอกมันด้วยอย่าเพิ่งเบิกเดี๋ยวมันทับ
เป็นลุงแก่เลย
โอ๊ยนั่นไง
เอ้า
แตก
ไอ้เหี้ยบึ้มเลย มึงไม่ได้บอก เอ้ยแล้วลุงแบงค์อะ
นี่ไง
ลุงแก่
แตกทีเนี้ย แล้วเครื่องบินกูหายแล้วเอา
เฮ้ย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 
โอ้ยเหี้ย
ตายไอ้เหี้ย
เออทำไมพวกเราไปงี้วะไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
พวกเราแม่ง
วุ่นวายชิบหายเลย
แค่ตู่กระเพกเลย
เอาใหม่เอาใหม่
นักบินกระจอก
ไม่ได้ไม่ได้ต้องเบิกใหม่
นักบินกระจอก เฮ้ยเดี๋ยวเบิกทีละคนเบิกแล้วเอาไว้ก่อน
ใช่ใช่ให้ลุงแบงค์เบิร์ก่อน
คนนี่ละคน
เหี้ยกูเบิกไม่ได้เลยวะ
เฮ้ยเบิกไม่ได้อ่ะ
ตูม
หรือจุดนู้นวะเดี๋ยวลองจุดนู้นก่อนมีจุดหนึ่งอัน
มาอย่างสวยเลยตายหมด
ไอ้เหี้ยติดลบ2,000อีกไอ้เอ้ย
เฮ้ยไม่เบิกไม่ได้ปะ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเดี๋ยวเพิ่งเบิกนะเพิ่งเบิกนะ
โอเคโอเค
เบิกปุ๊บตูม
ไปนู่นไปเอาเครื่องบินไปไว้ตรงนู้นก่อนสีเหลืองไปเข้าวงสีเหลืองอันแรกนู้นก่อน
เกือบตายดิเหี้ยกับ
เฮ้ยผมไม่
ไปไปลงตู่ไปไปไปลงตู่ไป
เลยไปเลย
พี่ไหนอย่าเพิ่งรอให้เขาเสกกัน เดี๋ยวลุงแบงค์บินนะ เอ๊ะ
เอ๊ะไปหารันเวย์ก่อนหารันเวย์ก่อน
เอ้ยมันมีสองลำอ่ะมันมีสองลำอ่ะ
เออลองอันที่สองดิกูเลือกอันแรกมา
อ๋อที่สอง
นี่ยัดแค่
ไปทางนู้นออกขวาขวา
อันนี้เรือแบบเก่าอะเนี่ย
ซ้ายเป็นทางน้อยออกขวา
เออเออเออ
ไม่เปลี่ยนชุดไหนอ๋อ
เปลี่ยนแล้วเนี่ยมันเปลี่ยนได้กันแค่นี้แหละ
บินตรงยาวไปเลย
เอายางขึ้นแล้วนะขึ้นนี้เลยนะ
เดี๋ยวนี้เลย เออ เฮ้ยแล้วใครขี่วะ
พี่เหรอ
เออ
พี่ขับใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ โอ้โห
ไปหาที่ขึ้นเลย โอ้โห
แล้ว เฮ้ย
เหินดินเหินดินเออสวย
ขึ้นดิขึ้นดิ เออสวย
สวยสวย เดี๋ยวเครื่องบินหายทำไงเนี่ย
ไม่หายไม่หายไม่น่าหายอ่ะ
ไปโดดร่มมาไหมลุงแพ็ค
ไปเหมืองเลยไปเหมืองเลย
ไปเมืองไปเมือง
มาร์คเหมืองหน่อย เฮ้ยไปหามันมียังมีด่านปะวะ
นี่เดี๋ยวผม จะโดดลงขับเลย แตก เฉเขาโคตรเซียน
เอาเว้ยลอดใต้สะพานทีหนึ่งยังได้
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า
นี่ทำให้ดูลอดใต้พานแหละทำให้ดู
เออลอดใต้สะพานลอดใต้สะพานลอดใต้สะพาน
เดี๋ยวฟ้าเลยว่ะ
โว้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  นี่พานเล็กพานเล็กเอาพานเล็ก
บันเล็กไม่เอาอ่ะ
โอ้ แตก
ไปไปเหมืองไปเหมืองไปเหมือง
เออปะ แล้วเครื่องบินหายลุงแบงค์
เอ้ยมันมีน้ำมันหมดใช่ปะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่มีแต่พังอะ ไปดูดิตรงไหนวะที่มีอันนั้นอะด่านอะ
เนี่ยตามมาดิตามมาดิ
เปิดมันไม่ถึงข้างล่างว่ะพี่
ไหวเปล่าลวดตามทันเปล่าไอ้สัตว์
หมอตามทัน
เฮ้ยด่านหลังนี้นี่ว่าไปโฉบด่านทีนึงนะ ถ้ายังมีอะ
ได้ดิได้ดิ
จับจ่าดิ
ได้ดิได้ดิจัดให้ เนี่ยแถวนี้เขาเรียกว่าฝูงบินต่ำฝูงบินต่ำนี่ไงนี่ไงด่านนี่ไงด่านด่านด่าน
ไอ้ลูเปอร์มึงเปิดเพลงดิ เปิดเพลงดิ เฮ้ยเบเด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 
สวัสดีครับไป
เบเด เบเดม อีกรอบไหมอีกรอบไหม
ไปเหมืองดีกว่าไปเหมืองหาคนก็แก๊งดีกว่า
หาคนเข้าแก๊งมิติใหม่อะ
เบเดมเบเดม
เมื่อกี้เราได้เข้าเหมืองไปยัง ได้เข้าไปชนยังไม่
ยัง
อย่างครับ
ชนในเหมือง
ไปหมู่มาอย่างเดียวแล้วจะลงยังไงอะเนี่ย
เออว่ะลงไงดีวะต้องเหมือง เอาลองบินวนก่อนดูเหลี่ยมก่อน
อ่าใช่
นี่เดี๋ยวบิน
นี่รอดรอดตรงนี้ยังได้
เออเอาเลยเอาเลยเอาเลยปึ้ง
เออทอง
เอีย
<laughs> อันนี้อันนี้อันนี้
เอาแล้วอ่ะ
ไอยอีกลำอยู่ไหนดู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 ลำนี้นะดูลำนี้
อ๋อทำได้เหมือนกัน
เย้
นี่ไงล่ะไงล่ะ
หาที่จอดหาที่จอด
นี่ข้างบน
ใช่ใช่ข้างบนอ่ะ
เดี๋ยวจะหาก่อนหาก่อน
แนวคุ้ม เออจอดสวย
เฮ้ยแล้วอีกลำ <laughs> ไม่ได้
เราจะเปิดทำไม จะตาย
เอ้ย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อ่ะขี่มันขี่ธรรมดาได้
แล้วมันเลี้ยวขวายังไงวะเครื่องบินอ่ะ
ไอ้เลขสี่เลขหกอ่ะ เอ้ยมันเป็นไอ้นี้นี่หว่าการเกษตรอ่ะ
แล้วสี่เรื่องหกมันหมุนดิ
แล้วนั่นแหละก็ชิปด้วยช่วยด้วยไงเอสเอส
จอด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  อยู่ในจอดจอด
เอ้ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ยเกือบชน
ไอ้เหี้ยกูไม่ลงอ่ะลงไม่ได้วะ
ปิด ปิดเครื่อง
ลงลง
แล้วเราจะกลับไงอ่ะ
เดี๋ยวไปตั้งลงหน่อย
มันกลับได้ ไปหาคนนี้
แล้วก็มีเราลงน้ำได้ป่ะน็อตเต้
ได้ได้ได้ขนาดนั้นได้ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ เฮ้ยทำไมทุกคนเออหมดเลยวะ เฮ้ยแล้วคันนั้นไปไหนแล้วนะเอา
ตอนนี้ลงน้ำอยู่ หนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่ง มันหาเหลี่ยมจอดไม่ได้
ทิปหายแล้วไงตอนเนี้ย มันถอยหลังไม่ได้ไอ้เหี้ยคันเนี้ย มันเป็นเครื่องบินการเกษตรไอ้เหี้ยเอ้ยคันเนี้ยอย่างเก่าเก่งอะ
มันลงไม่ได้อะมันไม่มีเลี้ยวอ่ะบินอ่ะ คนเยอะไหมเหมือนคนเยอะวะ
น้อยแหวง
อย่างเสเคงเลยคันเนี้ย ลงได้กด S อะกด S ค้างแล้วเครื่องจะดับอะแล้วค่อยๆหย่อน
เอสใช่ไหม
S ค้าง S ค้างแล้วเครื่องจะค่อยๆดับเออเออแล้วค่อยๆ landing ลงหาที่หย่อนดีๆเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เอา
โอ้ยเชี่ยนิดเดียว
ดับปะน่ะแบงค์ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยจอดไม่ได้เฮียไม่มีรันเวย์ลง ไปไปไปเอาเข้ามาเข้ามาไปอื่นไปตรงหลบผัดก็ได้ปะ
ไปไปไปพี่
เฮ้ยไปไม่ได้ต้องหารถมาดันก่อนนี้อ่ะ มันติดอันนี้พอดีเลยว่ะของเราอะ
อะไรพี่ก็ระเบิดสิ
เอ้ามึงขึ้นมันก็ตรงดิมันถอยหลังไม่ได้อะ เวรละมึงไปขโมยรถใครมาก็ได้ไป
อ๋อพี่ฮาร์ปพี่ฮาร์ปยืมรถหน่อยครับ
เออลืม140ไง
เออเออเออ ฮัลโหลครับหนุ่ม พนม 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 ฮัลโหล ฮัลโหลครับหนุ่ม
อันนี้ไอ้ปื้มไอ้ปื้มไปไปไป
ขอเออ ขอยืม140โลหน่อยได้ไหมครับมีไหม รถใครวะเนี่ย หนุ่มหนุ่มหนุ่มหมวกขาวอะเสื้อขาวหนุ่ม หนุ่มหนุ่ม หนุ่ม พี่หนุ่มครับ พี่ชาย ขอยืม140โลดันเครื่องบินหน่อยได้ไหมฮะพอดีกัปตันเรียกแล้ว
อุ้ยชิบหาย
ร้อยกูตายเฮีย
คันไหนครับ
กู
<laughs> ไอ้เหี้ยลงจอดยากจัดเรียกช่างซ่อมก่อน
คันนี้ละ
พังเหรอ
พังพัง
ปลดหน่อยฮะ
ไอ้ tower
ไอ้ลูเปอร์วิ่งมา
ได้ได้ได้
ไปขึ้นเครื่องบินไปขึ้นเครื่องบิน ขึ้นแต่ว่าไม่ต้องสตาร์ทนะ
เรียบร้อยแตกหนึ่ง
ขึ้นดิลูเปอร์
เอาแบงค์นะผมมาผม OC ก่อนเนี้ยแหละ
โอเคโอเค
โอเคครับ
แตกเหรอ
แตกแตกกระตื้อแตก
แตกดีรอยเฮียอะไรแบงค์ก็ดีต้นเงี้ย
ขึ้นดิขึ้นดิ